สวัสดีครับวันนี้กับ Soccer Spirits นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่มาก็ เห็นว่าด่วนก็อยากให้ได้กันทุกคน แล้วก็แจกตั๋วฟรีธรรมดานี่แหละ ที่เรียกกันว่าตั๋วจีนแดง เดี๋ยวจะเข้าไปโชว์ว่ากดกันตรงไหน BlueStacks อย่างเงี้ยโอเคมาแล้วครับ พอกดเข้าเกมมาก็จะเข้าสู่หน้าอีเวนต์ก่อนนะครับ เนี่ยมาแล้ว Christmas Daily Coupon Event ครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปดูก็ได้ กดเข้าไปดูนี่แหละ หรือไปดูที่หน้าแฟนเพจเขาก็ได้ครับ ก็บอกเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้แจกตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยอิจฉาแรกๆก็คือขึ้นมาประมาณเนี้ย ผมก็คิดว่าแจกตัวนี้ ที่จริงไม่ใช่ครับ ที่จริงก็แค่บอกโค้ดแหละ น่าจะประมาณนั้นนะ รู้สึกเกิน จำโค้ดไว้นะครับ แล้วใส่โค้ดตรงไหนก็ ที่หน้าอีเวนต์เหมือนกันครับ เมื่อกี้ ไอ ดี ลองกดเล่นๆ เรียบร้อยแล้ว โดนสามดาวครับ มาดู ไอ ดี หลักด้วย นี่ครับ enter your promo code here ครับใส่ไป ไม่รู้ต้องพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะ ผมก็ใส่พิมพ์ใหญ่นั่นแหละ อืมครับล็อกเลย Lucid G I R L S Enter เรียบร้อยครับ ได้คูปองแล้ว เดี๋ยวไปรับคูปองในเกมกัน แล้วเปิดกันสดๆเลย อยู่ที่ว่าจะเข้าเกมได้หรือเปล่านะ ค้างบ่อยมัน ออน BlueStacks ไม่ได้ สเปคเครื่องก็สูง โอเคครับ เดี๋ยวเข้าเกมใหม่รอสักครู่ เซ็งครับผม ค้างอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบที่ห้าแล้วเนี่ย เข้าไม่ได้ที ออน BlueStacks เนี่ยเหมือนเขาจะ สเปคเครื่องก็อัปเกรดแล้วนะ ก็ดีขึ้นหน่อยแล้วแหละ แต่อาจจะเป็นที่ BlueStacks หรือทางที่เซิร์ฟเวอร์เขาไม่ต้องการให้ BlueStacks เข้า เลยค้าง ค้างบ่อยมาก แต่อันนี้ก็ห้ารอบติดก็เกินไปนะ ไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่า แต่ก็พูดก่อนแล้วกันว่า ถ้าเปิดอะตั๋วก็อยู่ในกล่องของขวัญแหละ ก็กดรับมาแล้วก็ไปเปิดในที่ กระชากที่ ดรอออกมานั่นแหละ เป็นตั๋วฟรีตั๋วจีนแดงหนึ่งใบ มีให้ทุกวันนะครับ ก็ดูวันที่ในกิจกรรมก็ได้น่าจะยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด วันละใบ ก็ลุ้นสามดาวถึงห้าดาว ก็ขอให้ได้ห้าดาว กันทุกคนแล้วกัน แต่แต่ผมสามประเดิมมาแล้วนะ ไอ ดี ลอง โอ้ยเราคิดว่าจะตัวห้าดาว เดี๋ยวลองสองสามรอบครับ ครับ เข้าได้แล้ว เนี่ยตัว อย่าลืมแลก เอส ซี กันนะครับ ใช้ต่อวันครบร้อยแลกเก็บได้อีกร้อยหนึ่ง Unlimited Reference ไอ ดี ไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับ ครบแล้ว ปั๊มเองครบแล้ว ก็จะหา ไอ ดี ลองเล่นด้วยแหละ ไอ ดี หลักมัน อย่างเงี้ยสู้เขาไม่ได้แล้ว ไอ ดี ลองมาลองเพลินๆดีกว่า แต่ก็ไม่เพลินหรอกมันไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นหรอก ก็ดูถ้ายังไม่ได้ตัวที่อยากได้ในช่วงนี้ก็ อาจจะเลิกเลิกไป นะครับรอเลยแล้วกัน ตั๋วจีนแดง เออเนี่ยหนึ่งใบครับ ก็บอกให้กดตรงไหนดี อ่ะหลุมนี้แล้วกัน โอ้โห เออ เออ เชื่อ มีอะไรลุ้นบ้างวะเนี่ย แต่ดูไปแล้วตัวดีๆผมก็เยอะนะ แต่ขาดตำแหน่งที่ต้องการไงมันก็ลำบากอะ ถ้าไม่มีตำแหน่งที่เราต้องใช้มันก็เล่นยาก จิวนี่ตัวใหม่ไว้ เก็บไว้กัน ตรงนี้ก็เก่งอยู่เทเลอร์เนี่ยชอบอยู่ ต่อไปเจ็ดดาวยังไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวลุยที่ที่ดีอ่ะ อันนี้ก็เจ็ดดาวได้แล้ว โบล่าเก่งด้วย อันนี้ชาก็เพิ่งไปเจ็ดดาวได้ ทำไมว่างอัพครับ อีกถึงห้าดาวถึงจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าวะ เควิน ชื่อผู้ชายแต่รู้สึก skill ค่อนข้างจะดี support หมดเลย เนี่ยตัวดีๆก็เพียบ นี่ตัวฟรีก็อัพเต็มแล้วตัวนี้ ผมรู้สึกผมจะขาดโก ก็ต้องรอตัวเนี้ยอัพ โอ้โหเอ้ยไม่ได้เพิ่มเลยเหรอ เพราะผมลงเมื่อวานเกือบสิบรอบนะ เออไม่ได้เพิ่มเลยอะทุเรศจริง ธาตุไฟอัพตัวไหนดี อัพอันนี้แล้วกัน จะพยายามเหลือตัวห้าดาวไว้ตัวหนึ่งครับ เผื่อมันอัปเกรดเผื่ออะไร skill ดูกากๆแต่กดๆไปเถอะ รออัพเป็นห้าดาวแล้วรีเป็นตัวอื่นได้ หรือเปล่า ในมานคอมก็เจ็ดดาว โลเซตชื่อตามโค้ดนี่ก็รู้สึกจะเจ็ดดาวได้ เจ็ดดาวเยอะครับ แต่ขาดโกงอะ ที่แรกใช้โกสามดาวเป็นสี่ดาวอันนี้จะเอาสี่ดาวเป็นห้าดาว ใจจริงก็ถ้าได้ได้โกห้าดาวมามันก็จบๆเลยไง แต่ก็เจอไม่เจอเลยนี่หว่า แต่ก็ไม่อยากได้โกธาตุมืดไง มันมีตัวฮิโร่ฮิโร่มั่งโหด เทพ เป็นเทพเลยล่ะ เปิดให้ดูฮิโร่ เนี่ย skill ยิงมันบวก attack ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไง บวกคีอีก บวกการติดคีอีก แล้วเราไปเล่นธาตุมืดมันแพ้ตัวนี้ไงเราคนก็ใช้กันเยอะด้วย เลือดเท่าไหร่ก็หมดอะตุ้มเดียวหมดเลย <laughs> ก็เลยโอ้เอาเถอะ อ่ะโอเคครับผลเรียบร้อยแล้วสำหรับรอบนี้ อย่าลืมเปิดขอให้ได้ห้าดาวกันแล้วกันผมได้สามดาวนะสามดาว ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี นี้ได้สี่ดาว ไอ ดี ต่อไปเดคุณก็จะเป็นห้าดาว บังคับ ขอให้โชคดีนะครับ